อ๋ออะไรนะพี่อา
อย่างวันนี้สี่ตัวก็มาครั้ง
ผมเกลียดจริตมัน
อ่ะเป็นไงคะสามคนวันนี้มาร่วมงาน จี คิว เนาะ
ครับ
อ่าเริ่มพี่อ๊อฟก่อนเลยครับก็ได้ครับ
ก็ ยินดีกับทั้งสองคนด้วยครับ ที่วันนี้มารับรางวัลนะครับ ผมก็ผมอายุเยอะแล้วครับ
อ่า
วันนี้ผมอาจจะมามอบมาอะไรอย่างนี้
จาน
อ่
มากกว่าครับ
เออ
า
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
ใช่เอ้ยไม่ก็ไม่ใหญ่ขนาดนั้นครับ
ครับผม
อ่าอ่าถามไปค่ะได้รางวัลวันนี้เป็นวัน
พี่ไบร์ทของเรารางวัล
ครับ
ดีของเรา
อะไรครับ
โอ้ดีใจครับดีใจมากๆเลยครับรู้สึก
เลยเนาะ
เอ่อ เซอร์ไพรส์มากๆเลยที่ได้รางวัลในปีนี้นะครับก็ จริงๆก็อยากจะขอบคุณเลยครับขอบคุณทุกๆคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับงานผมในปีนี้แล้วก็ขอบคุณเอ่อ GMMTV ด้วยครับที่ support มาโดยตลอดครับวันนี้ดีใจมากๆครับ
อ่าน้องตู้ล่ะคะ
ก็ดีใจเหมือนกันค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นมาก เพราะว่าไม่ค่อยไม่ค่อยได้มางานเท่าไหร่ แล้วก็วันนี้เจอ <laughs> เจอพี่ๆแบบมากับพี่ๆด้วยก็ดีใจค่ะ แล้วก็ขอบคุณเหมือนกันค่ะที่ให้เกียรติพวกเราทั้งสามคนมาร่วมงาน
ลุก
อย่างไบร์ทเองวันนี้ก็เพิ่งแบบไปรับ
ครับ
เพิ่งรับปริญญามาเลย
ปริญญามาก็ต้องบึ่งมานี่เลย
ใช่เป็นวันดีๆครับวันนี้เป็นวันดีๆมากๆเลยเมื่อเช้าก็ได้เจอแฟนๆได้เอ่อไปแบบ graduation รับปริญญาอะไรเงี้ยตอนเย็นก็ได้รางวัลที่เหมือนเป็นแบบเป็นกำลังใจในการทำงานเราต่อด้วยอะไรเงี้ยครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่น่าจะจดจำไปอีกนาน
อืม พี่พี่ออฟก็ไปยินดีด้วย
ใช่ครับเมื่อเช้าก็เป็น เอฟ ไฟว์ ครับผมห้าคน
เป็นกอย่า
ไม่น่าพูดเลยกู <laughs> ก็ไปแสดงความยินดีกับน้องครับแล้วก็รู้จักน้องมานานแล้วครับ
<laughs> ครับ
ก็อยากอยากไปให้กำลังใจเยอะๆครับ เพราะว่าบางทีเขาทำงานหนักหรืออะไรแบบเนี้ยเราก็ คือผมว่าทุกอย่างที่เขาได้มันมันน่าจะเยอะมากพอแล้วแต่กำลังใจผมว่าก็สำคัญเหมือนกันในการทำงานต่อไป
อ่ามาบูมให้น้องไหมคะ
เออไม่ไหวครับค่อนข้างปวดหลังแล้วครับ
<laughs>
หรือมีของขวัญอะไรชิ้นพิเศษมอบให้กับพี่ไบร์ทไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีครับ
อ๋อ
ครับของขวัญเดี๋ยว
มีคุยคุยกันไว้แล้วครับ
ใกล้ๆปีใหม่ครับเดี๋ยวจะให้เขาอย่างงาม
แสดงว่าแสดงว่าไบร์ทขอเองใช่ไหมว่า
ให้อย่างงาม
ไม่ขอเอง
เอออยากได้อะไร
จะให้รวบแบบรวบเลยแบบปีใหม่คริสต์มาส
รวบตึง
วันเกิด
วันเกิดรับปริญญา
ใช่ อืมให้รวด
โอ้
ใช่
เดียวครับ
รวดเดียวเลยครับ
ถูกใจแน่นอน
เจ็ดหลักเจ็ดหลักไหมพี่ออฟหรือแปดไปเลย
ครับผม
แค่ไม่ถึงครับ ประมาณห้าก็พอแล้วครับ
อ่าคุณค่าอยู่ที่ใจครับผม
อ๋อ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นของที่ request เองเลยไหมคะไบร์ท
อ่าผมจัดให้เองมากกว่าครับ
อ่าเดี๋ยว
เออ
<laughs> ครับผม
ผมจัดให้เอง
คือไปสืบมาแล้วว่ารู้ว่าไบร์ทต้องชอบพิเศษอันนี้
ชอบอันนี้ ชอบแน่ๆเอางี้ดีกว่า
ครับผม
เป็นของใช้ของส่วนตัวของอะไรยัง
ครับผม
เป็นของใช้ครับเป็นของใช้แต่
ไง
ครับผม
ว่า ต้องต้องใช้ในที่ลับๆ
เฮ้ย
ใช้ในที่
อ๋อไม่ใช่
คืออะไรวะ
ลับๆใช้ในที่ลับๆคืออะไรเริ่มเริ่มน่ากลัวละ
ไม่ใช่ต้องใช้ในห้องใช้ในห้อง เออแบบเป็นหมอนหรืออะไรอย่างเงี้ยผ้าห่มผ้าห่มเพราะว่าการพักผ่อนมันสำคัญครับ
<laughs>
อ่า
ดูมีความหมายดูมีอะไรนะ
ใช่ครับ
พี่ตูไหมยินดีกับ ยังไงบ้างครับวันนี้
ยินดีกับพี่ไบร์ทด้วยค่ะ
โอ้ขอบคุณครับ
โอ้โห
<laughs> ก็เมื่อเช้าไม่ได้ไปเนาะแต่ว่าก็
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
วันนี้เรามาเจอกันอยู่แล้ว ก็เลยยินดีด้วยทั้งรางวัลแล้วก็รับปริญญาด้วย
ครับ แล้วก็ยินดีด้วยกับรางวัลครับ
ขอบคุณค่
ที่ไว้เรา
ครับ
สำเร็จอีกหนึ่งก้าวเนาะกับการรับปริญญามันรู้สึกภูมิใจหรือว่าอะไรขนาดไหนครับ
ครับ เออ
ตัวเองและครอบครัว
จริงๆจากใจเลยตอนแรกอะผมแบบมันจบนานแล้วเนาะผมจบตั้งแต่ตั้งแต่ปีหกสามเลยครับแล้วก็
อืม
ก็ผ่านมาสองปี
เออตอนนั้นอะตอนนั้นเราก็ภูมิใจกับตัวเองโล่งใจไปแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้พอเราได้เจอได้ใส่ชุดครุยจริงๆได้เจอแฟนๆหรือว่าได้เห็นแบบรอยยิ้มเห็นแววตาของแม่ของครอบครัวอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเออมันเป็นอีกอีกก้าวอีกวันหนึ่งที่มันสำคัญมากๆในชีวิต
อืม น้ำตาซึมเลยไหมคะคุณไบร์ทแบบพอเห็นภาพทุกคนมาร่วมยินดีกับเราเยอะขนาดเนี้ย
ไม่รู้ครับใส่แว่นดำอยู่ไม่อยากให้ใครเห็น
เฮ้ย
เฮ้ ย
เราเอาของกลับบ้านกี่รถบรรทุกคะ
ผมไม่แน่ใจเลยครับวันนี้เอ่อมีมีคนจัดการให้ครับแต่ว่าแต่ว่าเห็นแฟนๆแบบเตรียมของขวัญมาให้เยอะมากเลยครับดีใจ
อืมนอกจากนั้นวินก็ไปร่วมด้วยยินดี
โอ้ยมาเยอะเลยครับก็อย่างที่พี่ออฟบอกครับเรามีวินมีดิวนานี้ด้วยแก๊ง เอฟ โฟร์ มีพี่ออฟ เอฟ ไฟว์ ครับผมแล้วก็มี
ไม่ ไป
ครับ
เอ่อ
ใช่ใช่
พี่จอร์จด้วยมีพี่จอร์จไปหาอะไรครับเพราะว่าจริงๆผมผมเอ่อไม่ได้ไม่ได้ชวนคนเยอะมากอะไรเงี้ยรู้สึกว่าพอดีมีเวลาน้อยอยากจะให้เวลากับครอบครัวแล้วก็แฟนๆแต่ก็ดีใจที่แบบพี่ๆสละเวลามา
เราจะไปฉลองกับครอบครัวไหมคะแบบว่าทานคงทานข้าวอะไรเงี้ย
เดี๋ยวน่าจะเป็นช่วงวันเกิดเลยครับช่วงนั้นก็ล็อกคิวไว้สำหรับอยู่กับที่บ้านหลายวันเหมือนกัน
อืม
ใช่ครับ
อ่ะปีใหม่เรามี plan ไปไหนกันบ้างเอ่ยปีนี้ทั้งสองคน
ปีนี้เหรอครับผมยังไม่มีเลยอ่ะผมว่าจะไปหลังปีใหม่ครับเพราะว่าคนเยอะไม่ค่อยชอบเจอคนเยอะครับอาจจะไปแบบเอ่อวันที่สองวันที่สามอะไรเงี้ยครับรอคนอื่นเขากลับมาก่อนอืม
เดี๋ยวช่วย ครับผม
หัวลูกมีไหมครับปีนี้ปีปีใหม่
นะคะ
plan ของเรา
เออไม่มีเหมือนกันค่ะอยู่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่
ครับ
<laughs> ประมาณนี้เพราะว่าไม่ชอบไปแบบเจอคน
ใช้เวลากับครอบครัวเนาะ
เยอะ
เยอะเหมือนกันช่วงปีใหม่
ส่วนพี่ไบร์ทก็รอวันเกิดทีเดียว
ใช่ครับใช่เช่นกันครับช่วงวันเกิดเนี่ยอาจจะกินข้าวอะไรบ่อยแต่ว่าช่วงปีใหม่ปกติทุกปีผมจะแบบเอ่อสิงอยู่บ้านเงียบๆแบบว่าเหมือนอยู่กับตัวเองในช่วงปีใหม่ใช่ครับ
พักผ่อน โอเคค่ะ
ไปขออนุญาตถามอย่างวันเกิดนี้มีโปรเจกต์พิเศษสำหรับแฟนคลับไหมคะ
อ๋อจริงๆจริงๆมีแฟนๆทำโปรเจกต์ให้แล้วครับเป็นแบบเหมือนเป็นงานแสดงภาพมีร่วมประมูลภาพสำหรับเอ่อนำเงินไปทำบุญบริจาคในโครงการที่ผมสนใจอะไรเงี้ยครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าในวันเกิดจริงๆถ้าจะมีอะไรพิเศษก็คงจะเป็นเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์ครับคือจริงๆอะผมผมจะปกติผมจะไม่ได้ไลฟ์สดอะไรเลยใน ไอ จี ตัวเองอะไรเงี้ยแต่ทุกๆปีผมจะมาไลฟ์เพื่อคุยกับแฟนๆปีละหนึ่งชั่วโมงเลยครับก็ถ้าเกิดใครว่างๆก็เรียนเชิญที่ ไอ จี เอ่อพี่ไบร์ท วี ซี เดี๋ยวจะขึ้นด้านล่างนี้ครับผม
อ๋
โอ้โห
โอ้โห
อ
ไลฟ์ด้วยได้เปล่าวะ
อืม
ความความพิเศษอะไรอย่างเงี้ยมันจะประมาณไหนไปนานๆมาไลฟ์ทีนึงครับ
เอ่อเออไม่ไม่ไม่มีอะไรพิเศษเลยครับเรียบง่ายครับก็นั่งคุยกันใครอยากคุยอะไรก็คุยผมอาจจะร้องเพลงให้ฟัง
ครับ ต้องเพลงต่อ
มีอะไรก็ลองถามกันมาครับ
ได้อายุเท่าไหร่ละคะสำหรับปีนี้
จะอยาก ปีนี้ยี่สิบห้าครับ
นี่ครับโอ้เบญจเพส
โอ้เบญจเพ ส
ครับ
เข้าเบญจเพสเรามันเรายังแบบหวั่นๆอะไรไหมหลายคนแบบเชื่อ
ครับ อ๋อไม่ครับผมผมว่าผมมีเรื่องทุกปีอยู่แล้วครับผมว่าเดี๋ยวปีหน้ามันผมไม่คาดหวังว่ามันจะต้องราบรื่นตลอดปีแต่ผมแค่รู้สึกว่าผมก็อยากจะมีความสุขไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม
อื
เป็นอย่างนี้ดีกว่า
ม
แต่ว่าเราก็มีสติในการ
ในชีวิต
พยายามอยู่ครับ <laughs>
มีครับมีน้องผมมีแน่นอน
มีมี
มีครับมีครับมีครับพูดเล่นนะพูดเล่นครับโจครับ
ครับ น้องมีแน่นอน
เออ
คืนนี้ใช่ไหมครับ ten Year Ticket นะครับฝากด้วยนะครับทุกคนก็เป็นเรื่องราวของวัยเด็กครับใน อี พี แรกก็อยากให้ทุกคนแบบคอยติดตามเป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยครับ
ก็ on air ทุกวันพุธแล้วก็พฤหัสค่ะสองทุ่มครึ่งนะคะ ทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้าค่ะ ดูย้อนหลัง
เฮ้ย
ดูย้อนหลังได้ด้วยดูย้อนหลังได้ด้วยเลยครับ
อ๋อโอเคพอก่อนพอก่อนพอก่อนค่ะก็ฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วย
ครับฝากด้วยครับ
ครับ
ค่ะ
ครับผมงานนี้ผมตั้งใจมากๆอ๋อไม่มีเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ แต่ขอบคุณมากที่พูด
อ๋อขอโทษครับผม
เอาอย่างนี้ซีรีส์ในของสามพูดแล้ว
อ่ะครับ
ให้พี่ไปพูดซีรีส์
มีมีของ
อ๋อ
เลยเออ
พี่ไบร์ทของงานพี่ไบร์ท
ฝากหน่อย
อ๋อครับก็
อ๋อของไบร์ท
ถ้าเร็วๆนี้เลยครับก็เดี๋ยว ยี่สิบสี่ ธันวานี้มีคอนเสิร์ต Side by Side ครับสำหรับใครที่เอ่อว่างๆหรือว่าอะไรก็จริงๆเรามี live stream ขายด้วยครับแล้วก็เดี๋ยวต้นเดือนมกรามีเซอร์ไพรส์สำหรับทุกคนแน่นอนแต่ยังบอกไม่ได้จริงๆเดี๋ยวรอติดตามกัน
โอเคขอบคุณสามท่านครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ insert
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ feel ป่ะ
ท็อปฟิลท็อปฟิลแต่อ้าวตายแล้วเนาะสามสิบสี่อ้าวไม่ใช่สามสิบสี่หรอสามสิบสี่นั่นคืออะไรอ่ะอุณหภูมิเหรอ